ผมก็ขอกราบสวัสดีนะผมห่างหายกันไปนานแล้วกับการสอนลง mod นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เรียนมหาลัยนะครับทำให้ไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างนะโอเค ตอนนี้เราก็หาเวลาว่างได้แล้วเราก็จะมาสอนลง mod กันครับ ซึ่ง mod ในวันนี้จะเป็น mod Mask Rider นั่นเองนะครับ มา เราต้องกดติดตั้ง jar ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลง Forge ไปนะครับ ซึ่งถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ ให้กดมาตรงนี้นะ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งไปที่อันนี้ Java Tick นะครับ แล้วก็อันนี้นะ กดไปที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดคำว่าออกนะครับ อันแรกเลยนะ ควบคุม runtime นะแล้วกดออกนะครับ แล้วตรงนี้คือแรมนะ แรมขั้นต่ำผมแนะนำให้ปรับเป็นประมาณ 4,000 นะครับ ประมาณ 4,000 เนาะ แรมขั้นต่ำนะครับ โอเค แล้วก็ลงติดตั้ง jar ใหม่นะครับ ไปติดตั้ง jar กันเถอะ Forge นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ กากบาทไปได้เลยนะตัวนี้ปุ๊บ แล้วตรงนี้ครับเห็นไหมครับผมจะเปิด cursor mouse โอเค ซึ่งเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้นะครับ มันคือที่อยู่ของไฟล์ Minecraft เรานะครับ คืออยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครแบบหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ก็หาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดแสดงไฟล์ที่ซ่อนด้วยนะ Minecraft มันจะซ่อนนะครับ โอเค แล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็ลง Forge นะครับ อันนี้ก็คือรอนะครับ รออย่างเดียวเลยนะ ขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมมันต้องใช้เน็ตด้วยนะครับผมโอเค อันนี้คือโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม การติดตั้ง Forge เนาะ ก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผม กดโอเค แล้วก็กดบังคับปิดตรงนี้เลยนะครับ ตกลงนะ โอเค ต่อมาก็คือการกดตรงนี้ลูกศรตรงนี้นะครับผม ข้างๆกับคำว่าเล่นนี่เลยนะ กดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ Forge เวอร์ชันนี้นะ แล้วก็กดคำว่าเล่นนะครับ พอกดเล่นปุ๊บใช่ไหมกดตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นการโหลดไฟล์เนาะ อันนี้ก็คือโหลดไฟล์พวก mod พวกอะไรต่างๆนั่นแหละ เป็นโฟลเดอร์ mod ที่ให้เราไปลง mod อ่ะ อันนี้มันก็จะโหลดเป็นโฟลเดอร์นะครับ ก็ให้มันโหลดไฟล์ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปลง mod นะครับ นี่คือร้อนแล้วโหลดเสร็จเลยนะ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าเกมนะครับ พอเด้งเข้าเกมเนี่ยเราก็กดออกมาเพื่อลง mod ได้เลยนะ โอเคนะครับ พอเราเข้าเกมแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็กดตกลงได้เลยนะครับ แบบนี้คือเข้าเกมได้แล้วเนาะ ประมาณเราต่อไปแบบลง mod ตอนนี้ก็มาถึงหน้าการลง mod แล้วนะครับผม ส่วน mod นี้ผมจะให้ไปทางใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคนะ อันดับแรกเราก็ไปที่ดาวน์โหลดก่อนเนาะ นี่ อันนี้คือผมดาวน์โหลดไว้นะครับ คือ mod ตัวนี้เนาะ Kamen Rider ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Copy ไปนะครับ Copy แล้วก็ไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับ ไฟล์เกมของผมเนี่ยจะอยู่ใน Android นะครับ แล้วก็ Data เนาะ อันนี้คือของผมนะ แล้วก็เริ่มมาล่างสุดนะครับ ก็จะตัวนี้ Pojav Launcher นี้นะครับ แล้วก็กดไฟล์นะ จะเจอกับ .minecraft นะครับ ถ้าคนไม่เจอนะก็ต้องกดมา setting ตรงนี้นะ แล้วก็กดคำว่า file list ตรงนี้นะครับ แล้วก็ show hidden file ตรงนี้นะ ก็อย่าลืมเปิดด้วยนะครับ จะได้เจอไฟล์เนาะ โอเค เข้าไปที่ .minecraft เลยครับผม แล้วก็คำว่า mod ฮะ แล้วก็กดวาง mod นี้ลงไปได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปการเข้าเกมครับผม โอเคครับผม การเข้าเกมนะครับผมก็คือกดเล่นได้เลยนะ ไป แล้วก็ รอกันที่หน้าเข้าเกมได้เลยนะครับผมจากวันนี้ ไปตกลง โอเค โอเคผมตอนนี้ก็เข้ามายังเกมแล้วนะครับ เรามาเช็ค mod กันนะว่า mod ที่เราลงไปเนี่ยมันติดหรือเปล่านะ โดยการเช็คที่ mod ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับผม นี่ครับผม Kamen Rider นะครับ เป็นเวอร์ชัน4ด้วยนะครับ นี่ไง mod นะครับ mod มันเนาะ ไป เราลองสร้างเซิร์ฟกันดูดีกว่านะว่า มันเป็นยังไงเนาะ โอเค ผมจะสร้างเป็นอมตะแล้วกันเนาะ จะได้แบบมีของนะครับ แต่เราสามารถเล่นเป็นแบบเอาชีวิตรอดก็ได้นะ เอากดออกทำไมเนี่ย ปิดเมาส์ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นครีเอทีฟเนาะ โอเค ไปครีเอทีฟแล้วก็กดสร้างเซิร์ฟได้เลยนะครับ มา เราจะดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้คือผมมี iPad นะ แต่ว่า iPad เนี่ย มันโหลด Pojav Launcher ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาเล่นในเครื่องเก่านะครับ ก็คือเสียดายมากเลย เราไม่สามารถโหลด Pojav Launcher ใน iOS ได้ โหลดไม่เป็นนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องนี้ไปก่อน ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแรงมากนะ โอเค เดี๋ยวรอกันที่เกมเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับผม โอเค ผมตั้ง Render Chunk Render Chunk เห็นไหม มันนี่เป็นหมอกๆนี่คือระยะการมองนะ ผมปรับเป็นต่ำๆมันจะได้ไม่แหลกเนาะ โอเค เรามากดเข้าที่ Inventory กันนะครับ ดูกันนะว่ามีของอะไรเข้ามายังนะครับ นี่ก็จะเป็น Mask Rider ต่างๆนะครับ ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห นี่ไง อันนี้คาบุโตะนะครับ มันแปลงร่างยังไงอะผมไม่รู้จริงนะเนี่ย สมมุติแล้วกัน แบบไม่รู้อะไรเลยก็เอาเข็มขัดตัวนี้มาปะ ปุ๊บ กด 3D นี่คือตัวเรานะครับ ใช่ไหม อ๋อ ใส่เข้าไป ไงต่ออะ ใส่แค่นี้เหรอ มันแปลงร่างยังไงอะครับผู้ชมไอ้นี่ผมไม่รู้จริงนะ แต่ว่าถ้าคนผู้ชมรู้ก็เล่นได้แล้วเนี่ย อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเล่นยังไง แต่มัน เอามาเป็นตัวนี่เหรอ แล้วเอามันแปลงร่างแบบ กลายร่างไปเลยไม่ได้เหรอ มันต้องแต่งเซตเหรอ นี่ เราจะได้ buff มาด้วยแบบวิ่งเร็วกับขุดนะครับ ขุดไวกับวิ่งเร็วนะ เป็นเจ้าตัวคาบุโตะนะครับ ถ้าเป็นเนี่ย เป็นดาบเหรอ เราต้องถอดอันเก่าก่อนปะเนี่ย ถอดอันเก่าออกมานะครับ แล้วก็ ใส่นี่เข้าไปไหม ไม่ใช่ นี่อาจจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ mod Kamen Rider แล้วมีอะไรบ้างเนี่ย มี double ด้วยนะครับผม มันแปลงร่างยังไงได้อันเนี้ย มันมีเซตมาให้แล้วอะดิ เดี๋ยวว่าเราจะต้องแช่นี้ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม แต่มันก็มีไรเดอร์เยอะมากเลยนะ มีไกมุด้วยนะครับ ใช่ โอ้ไรเดอร์เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับการลง mod ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สมมติเราอยากเล่นโอ๊ตล่ะ เราแปลงร่างได้ไหม แล้วเรามีเหรียญอะไรบ้างเนี่ย เหรียญนี้ เหรียญนี้ แล้วก็เหรียญนี้ มันใช้ยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะ โอเคใส่เข้าไปปุ๊บ มันแปลงร่างยังไงอ่ะ โอเค ปุ๊บ วางลงไป วางไป ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สมมติถ้าเราแบบ เดินเล่นแถวนี้มีไหม มันจะมีแบบ ไอ้พวกมอนเตอร์เกิดไหม หรือเราต้องวางทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีนะ แต่ว่า ก็จะเป็น mod มีการ์ดให้นะครับ มีปืน เฮ้ย เท่ๆแล้วกัน โอเค เอาเป็นว่า มีไมเดอร์ประมาณนี้เนาะ อุ้ย มีเล่น มีบิวด้วยนะครับ Exit ประมาณนี้เนาะ ฮีโร่ เอ้ย มาไรเดอร์นะครับ ของเรา อันนี้เป็นอาวุธเหรอ ไม่มั่นใจนะครับ มีบิว แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์แปลงร่างเหรอ หรือว่ายังไงอ่ะ ผมลองเล่นก่อนนะ ซึ่ง ไม่รู้จริงๆแปลงร่างยังไงอ่ะ มันต้องมีขวด ถ้าเป็นบิวมันต้องมีขวดไม่ใช่เหรอ เนี่ย ขวดก็มีให้นะ ให้มันแปลงไม่ได้อ่ะ ปุ๊บ ไหนๆดูกัน ใส่เข้าไป เออ ไม่รู้จริงๆอ่ะ มันแปลยังไงนะครับ แต่มันก็มีร่างเดียวอ่ะ มันไม่มีร่างอื่นแล้วเนี่ย โอเค ใช่ มันไม่มีร่างอื่นเลยอ่ะ มีแค่ร่างนี้ร่างเดียวเลย ใส่เซตบิว บิวอาร์เมอร์ ขัดกางเกง กางเกง กางเกงหน้าน้องบ่าว ปุ๊บ ประมาณนี้ เอ้า เป็นบิวตัวสีดำ มันต้องแปลงร่างก่อนปะเนี่ย ใช่ไหม เออ ผมไม่รู้จริงอ่ะ มันแปลงร่างยังไงอ่ะ โอเค ที่มันต้องไปแปลงร่างก่อนอะ ซึ่งผมแปลงร่างไม่เป็นนะ เออ อันนี้ เป็นการรีวิว mod ที่แบบ <laughs> ไม่รู้มันแปลงร่างยังไงด้วย เอาดิ เออ แต่ว่าก็เล่นได้แหละ เล่นได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าแปลงร่างยังไงนะครับ เออ ต้องไปดูคลิป แล้วค่อยมาเล่นแน่ๆ นี่คือไม่ได้ดูคลิปอะไรเลยนะครับ เห็นน้องแนะนำมาก็ลงเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้กันเนาะสำหรับการเล่น mod Mask Rider นะครับ ส่วน mod นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ บ๊ายบาย